หนังสือเสียงเรื่อง เรื่องเล่าจากยอดภูเขาน้ำแข็ง สารคดีรางวัลยอดเยี่ยมนายอินอวอร์ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดาวเดียวดายเขียนและอ่าน หมดศรัทธาในมนุษย์ หลังจากพบจิตแพทย์อย่างต่อเนื่องมาหกเดือน ฉันมีวินัยกับการกินยามากขึ้น เพราะเข็ดจากอาการหลังหยุดยาเองครั้งนั้น หมอแนะนำให้กลับไปทำกิจกรรมที่เคยชอบ เพื่อให้ไม่คิดเรื่องเศร้าซ้ำๆ หรือจมอยู่กับการนอนทั้งวัน ฉันจึงตัดสินใจไปเรียนวาดรูป ฉันเป็นคนชอบศิลปะและอาจมีพรสวรรค์ด้านนี้อยู่บ้าง แต่การไปเรียนวาดรูปครั้งนั้นไม่มีอะไรอยู่ในหัวสมองเลย ไม่มีความคาดหวัง ไม่ได้อยากวาดรูปสวย แค่อยากหาอะไรทำ เผื่อชีวิตจะดีขึ้น หรือได้เรียกตัวตนเดิมๆกลับมาได้บ้าง สุดท้ายความไม่คาดหวังกลับกลายเป็นความผิดหวัง จนทำให้อาการของโรคซึมเศร้าย่ำแย่ลงไปอีก อาจารย์สอนวาดรูปเป็นผู้ชายวัยสี่สิบกว่า มีอารมณ์ศิลปินตลอดเวลา ใช้ชีวิตเรียบง่าย กินข้าวกล้องและชอบปฏิบัติธรรม ตลอดเวลาเรียนฉันไม่คุยกับใคร ไม่สนใจใคร นอกจากพี่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพี่นัท เรานอนห้องเดียวกันพูดคุยกันหลายเรื่อง ทั้งชีวิต งาน พี่นัทเล่าถึงโครงการส่งเสริมการอ่านที่ทำร่วมกับเพื่อนๆในต่างจังหวัด ฉันบอกพี่นัทว่าอยากช่วยและจะหาหนังสือไปบริจาค หลังจากเรียนวาดรูปครั้งนั้น สองเดือนต่อมาฉันเดินทางไปหาพี่นัท เป็นช่วงเดียวกับอาจารย์สอนวาดรูปขึ้นไปเที่ยวบ้านเพื่อนของพี่นัทพอดี ฉันร่วมขบวนกับพี่ๆและอาจารย์ ขับรถท่องเที่ยวตามกันไป ก่อนออกเดินทางพี่นัทมากระซิบว่าอาจารย์อยากให้ไปนั่งรถของเขา เพราะมีเรื่องอยากคุยด้วย ฉันปฏิเสธบอกว่าไม่รู้จะคุยอะไร ไม่สนิท แต่สุดท้ายก็ถูกคะยั้นคะยอให้ไปนั่งรถอาจารย์จนได้ ในรถมีแค่ฉันกับอาจารย์ เขาชวนคุยไปตลอดทาง ถามไถ่เรื่องราวชีวิตของฉัน ทำให้ต้องเล่าและร้องไห้อีกแล้ว เขาบอกว่าอยากให้ลองปฏิบัติธรรมดูจะช่วยให้ดีขึ้น และบอกว่าพร้อมช่วยเหลือทุกอย่างเสมอถ้าต้องการ แม้ว่าไม่ได้ประทับใจอาจารย์มากมาย แต่ยอมรับว่ารู้สึกดีกับคำพูดเหล่านั้นเหมือนกัน หลังจากแยกตัวกลับกรุงเทพไม่กี่วัน อาจารย์ก็โทรมา บอกว่าขอเบอร์มาจากพี่นัท เพราะอยากให้ช่วยทำสูจิบัตรแสดงงานศิลปะ เราจึงต้องพบกันอีกหลายครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง เรานั่งทำงานในสตูดิโอ อาจารย์มองฉันด้วยแววตาแปลกๆ ถามว่าคิดจะมีใครคนใหม่หรือยัง ฉันตอบว่าไม่ เขาถามว่าทำไม ฉันตอบว่ากลัว อาจารย์มองหน้าและบอกว่า อย่ากลัวผมได้ไหม ฉันไม่ได้ตอบอะไร มันตอบไม่ได้จริงๆในเวลานั้นว่ากลัวเขาหรือเปล่า อาจรู้สึกดีที่มีคนมาเป็นห่วงหรือให้ความสนใจ รู้สึกตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นหลังจากความล้มเหลวในชีวิตคู่ แต่ก็ยังไม่ไว้ใจ มันบอกไม่ถูก อาจเพราะแผลเก่ายังไม่ทันหาย หรือเพราะตัวตนของอาจารย์เองทำให้รู้สึกไม่ไว้ใจกันแน่ แยกไม่ออกเหมือนกัน นึกย้อนกลับไปตอนนั้น ฉันคิดว่าเราอาจเป็นเพื่อนกันได้ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์บางอย่าง แล้วทำให้เขาแสดงออกแบบแย่ๆ เหมือนคนเห็นแก่ตัวในสายตาของฉัน และไม่รู้ว่าเพราะความแปรปรวนของอารมณ์จากโรคที่ฉันเป็น หรือเพราะความแปรปรวนจากอารมณ์แบบศิลปินของเขา มันได้นำไปสู่สงครามสาดคำพูดแรงๆใส่กัน ยิ่งเมื่อเขาเผลอหลุดคำพูดชวนอึ้งให้เสียความรู้สึกและผิดหวังออกมาหลายประโยค ฉันรู้สึกราวกับว่ากำลังมองสีสวยที่ฉาบเปลือกนอกของเขา แห้งแตกและกระเทาะหลุดล่อนออกมา พอมองทะลุเข้าไปเห็นตัวตนข้างใน มันช่างต่างจากเปลือกนอกราวกับคนละคน แน่ละว่าทำให้รังเกียจจนมีอคติกับเขาฝังใจมาถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นฉันพูดทิ้งท้ายอย่างอาฆาต ชีวิตนี้จะไม่มีวันอโหสิกรรมให้กับสิ่งที่เขาทำ เรื่องจบลงแบบเลวร้ายสุดๆ ยิ่งกว่าจบแบบเลวร้ายคือฉันสูญเสียศรัทธาในชีวิตไปด้วย อาการซึมเศร้าดิ่งลงเหวไปอีก กลายเป็นไม่ใช่แค่ผิดหวัง เศร้า เสียใจ มันลึกกว่านั้นมาก เป็นความรู้สึกหมดศรัทธากับมนุษย์ กับการมีชีวิตอยู่ต่อไป หมดศรัทธากับความเชื่อทุกศาสนา โดยเฉพาะกับคนที่พูดว่าชอบปฏิบัติธรรม ฉันยิ่งไม่เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น พานคิดว่าผู้ชายทุกคนเป็นพวกชั่วช้า พร้อมจะซ้ำเติมผู้หญิงได้เสมอ แม้รู้ทั้งรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเคยเจอเรื่องแย่ขนาดไหนมาก่อนก็ตาม ฉันกลับไปพบจิตแพทย์ด้วยใจห่อเหี่ยวหนักกว่าเดิม เล่าเรื่องให้หมอฟัง และบอกว่ารู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งกว่าเศร้า ยิ่งกว่าหดหู่ เป็นความเซ็งชีวิตที่โคตรเซ็ง เบื่อและหมดศรัทธากับทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อไปจะไม่หากิจกรรมอะไรทำอีกแล้ว ขออยู่เฉยๆ นอนเลื้อยไปวันๆดีกว่า ฉันบอกหมอว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่น่ากลัวที่สุด หมอบอกว่านั่นแหละคือมนุษย์ แต่เราจะเก็บตัวอยู่ในถ้ำโดยไม่เจอสังคมไม่ได้ แม้ว่าไม่สามารถควบคุมทุกคนที่เข้ามาในชีวิต เราก็ต้องควบคุมชีวิตตัวเองให้ได้ ต้องเข้มแข็ง กว่าจะเข้มแข็งจากเหตุการณ์สัวๆนี้ได้ก็ใช้เวลานานพอดู เพราะการเสื่อมศรัทธากับมนุษย์นี่ มันน่ากลัวยิ่งกว่าถูกหักหลัง ยิ่งกว่าความรู้สึกอะไรห่วยๆทั้งหมด ไม่ใช่ความผิดหวัง มันเป็นความสิ้นหวัง สิ้นหวังต่อการมีชีวิตอยู่ ถ้าหากต้องพบเจอกับคนพวกนี้อีก แย่กว่านั้น มันยังทำให้ฉันเริ่มคิดหาวิธีฆ่าตัวตาย ให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุบ่อยขึ้น จากประสบการณ์ตอนอยู่ในภาวะซึมเศร้าหนักๆ ผู้ป่วยอย่างฉันจะรู้สึกอ่อนไหวกับคำพูดของคนรอบข้าง แม้บางครั้งเป็นคำปลอบ คำเตือนสติ แต่กลับฟังแล้วหดหู่ยิ่งขึ้น เช่น เศร้านานเกินไปแล้ว เมื่อไหร่จะดีขึ้นสักที ตัดอกตัดใจบ้างเถอะ น่าสงสารจัง เป็นซึมเศร้าจริงหรอ คิดไปเองหรือเปล่า ทำตัวน่าเบื่อจริง ไม่รักตัวเองหรือไง แล้วฉันยังทนไม่ได้กับคำท้าให้ตาย ถ้าไม่รักตัวเองก็ตายไปเลยสิ มันทำให้ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ชวนให้ตัดสินใจเด็ดขาดว่า เราควรจะตายจริงๆสักที เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็พยายามอย่าใช้คำพูดประมาณนี้กับผู้ป่วยเลยนะ ยิ่งกว่าติดคุกจริงคือติดคุกใจ หลังจากแท้งลูกได้สองวันก็ถูกพ่อของลูกทิ้ง กลายเป็นคนไข้จิตเวช เป็นโรคซึมเศร้าบ้าบอที่ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาวัดว่ามันดีขึ้นหรือหายหรือยัง เจอเรื่องแย่ซ้ำเติมจากอาจารย์สอนวาดรูป ทุกเหตุการณ์ช่วยตอกย้ำให้จิตใจอ่อนกำลังลงสุดๆ ศรัทธาในความเป็นมนุษย์หมดสิ้นลง แต่เรื่องเลวร้ายยังไม่จบแค่นั้น ฉันพบจิตแพทย์สม่ำเสมอ ค่อยๆลดยาจนไม่ต้องกินยาต้านเศร้าอีกหลังจากผ่านไป สิบหก เดือน ตอนนั้นคิดว่าเมื่อไม่ต้องกินยา หมายความว่าหายจากโรคซึมเศร้าแล้ว ต่อไปจะไม่เป็นมันอีก แต่นั่นคือความเข้าใจผิดอย่างมหาศาล โรคซึมเศร้าไม่หายไปไหน ยังคงเป็นคุกที่มองไม่เห็น กักขังตัวฉันไว้ตลอดเวลา เหตุการณ์ที่ทำให้แน่ใจว่าโรคซึมเศร้าไม่ได้จากไปไหน มาจากเรื่องเลิกทำบริษัท และมีหนี้สินอยู่ก้อนหนึ่ง เจ้าหนี้รายใหญ่เป็นโรงพิมพ์ ตอนนั้นฉันไม่มีงานมากพอ ความจริงคือไม่มีแรงมากพอจะทำงานเหมือนเดิม จึงไม่สามารถหาเงินมาจ่ายหนี้ได้หมด ฝ่ายการเงินคนหนึ่งรับผิดชอบตามทวงเงินฉัน ทวงจนสนิทกัน รู้เรื่องราวว่าฉันเจอปัญหาอะไร กำลังรักษาตัวอยู่กับอาการซึมเศร้า รู้แม้กระทั่งสถานะการงานและการเงินของฉัน ว่ากำลังดิ่งเหว คุณแหม่มฝ่ายการเงินคนนี้มักพูดปลอบใจเสมอ บอกว่าหาทางช่วยผัดผ่อนกับเจ้านายให้ โดยขอว่าเวลามีเงินให้รีบทยอยจ่ายคืนเป็นเงินสด ครั้งละหมื่นสองหมื่นก็ได้ ฉันยอมรับว่าเรื่องนี้เกิดจากความโง่และความไม่ใส่ใจของตัวเอง รวมทั้งความไว้ใจแบบผิดๆ คิดว่าคุณแหม่มเข้าใจและเห็นใจ คอยช่วยเรามาตลอด จึงกล้าให้เงินสดกับเขาไปหักหนี้ แถมไม่ทวงถามอะไรมากมาย หลังจากเคยถามว่าทำไมไม่ให้โอนเงินเข้าบัญชีโรงพิมพ์เลย และทำไมไม่มีใบเสร็จรับเงินให้ ซึ่งคุณแหม่มตอบว่าเพราะยอดเงินไม่ครบตามแต่ละยอด ถ้าทยอยจ่ายให้จ่ายเป็นเงินสดดีกว่า และที่ไม่มีใบเสร็จ เพราะต้องออกตามยอดเงินเต็มจำนวน ฉันโง่ไหม อาการซึมเศร้าเป็นส่วนสำคัญให้ไม่สนใจติดตามอะไรมากด้วย มีเงินก็จ่ายไป บัญชีตัวเองยังจดไว้ไม่ครบเลยด้วยซ้ำ เป็นความไว้ใจบวกกับความสะเพร่าของตัวเอง จนเวลาผ่านไปเกือบสองปี จ่ายหนี้ไปรวมแล้วหลายแสน ทั้งออกเช็คล่วงหน้าค้ำประกันหนี้ไว้ด้วย วันหนึ่งฉันก็ได้รับหมายเรียกจากตำรวจ ข้อหาเช็คเด้ง ฉันโทรไปหาคุณแหม่มทันที ถามว่าทยอยจ่ายหนี้มาตลอด ทำไมต้องแจ้งความ คุณแหม่มบอกว่าทนายของโรงพิมพ์ให้ทำแบบนี้ ลูกหนี้จะได้ไม่หนี ฉันรับฟังแบบไม่เข้าใจ คุณแหม่มบอกว่าไม่มีอะไรหรอก ได้หมายเรียกก็ไม่ต้องไป เดี๋ยวเขาไปคุยกับตำรวจให้เอง แต่สุดท้ายฉันก็ได้หมายเรียกครั้งที่สอง เพราะไม่ใส่ใจอะไร เชื่อใจคุณแหม่ม คิดน้อย โง่งี่เง่าอะไรก็ตาม ดันมีเหตุให้ฉันไปโดนตำรวจจับที่ชายแดนสระแก้วในวันหนึ่ง ฉันได้รับหมายเรียก แต่ไม่รู้ว่าการไม่ไปตามหมายเรียกทำให้ถูกออกหมายจับ วันเกิดเรื่องฉันกับเพื่อนคนหนึ่ง ไปหาซื้อของที่ตลาดโรงเกลือมาขายตลาดนัด เราเลือกนั่งรถบ่อนเพราะประหยัดและได้กินข้าวฟรี มีข้อบังคับว่าต้องข้ามแดนไปฝั่งปอยเปตเพื่อรับคูปองอาหารและค่ารถคืนอีกหนึ่งร้อย ทุกคนผ่านได้หมด ยกเว้นฉันโดนกักตัวให้อยู่ในห้องชั้นบนของด่านตรวจคนเข้าเมือง มีตำรวจคนหนึ่งมาสอบสวน ฉันบอกเขาว่าไม่เคยรู้เลยว่ามีหมายจับ ส่วนคดีเช็คเด้งก็ทยอยจ่ายเงินให้เจ้าหนี้มาตลอด แถมยังโทรคุยกับฝ่ายการเงินให้รับรู้ด้วย ตำรวจคงเห็นว่างงจริงๆ และคงเห็นความเฉยชาในแววตาของฉันด้วย เขาสั่งให้โทรหาคนมาประกันตัว บอกว่าสายๆเจ้าหน้าที่จะส่งตัวไปโรงพักต้นเรื่องในกรุงเทพ ฉันบอกเขาว่าไม่รู้จะโทรหาใคร มีแม่อยู่บ้านคนเดียว แล้วก็ไม่มีเงินมาประกันตัวหรอก และฉันไม่อยากให้แม่รู้ว่าถูกจับด้วย อยากจับก็จับไปเถอะ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เขาคงเริ่มรู้สึกสงสาร เพราะฉันไม่รู้อะไรเลย นอกจากไม่รู้ยังไม่คิดอยากทำอะไร เหมือนคนหมดสิ้นความหวังกับชีวิตไปแล้ว ตลอดทั้งวันที่โดนกักตัวในด่าน จนถูกส่งมานั่งในตารางบนสถานีตำรวจในกรุงเทพ ฉันบอกไม่ได้ว่ารู้สึกอะไรบ้าง เจ็บใจ เสียใจ สิ้นหวัง เครียด อึดอัด อยากตาย ความรู้สึกมันเยอะแยะมากมายจริงๆ ตำรวจหน้าห้องขังบอกให้โทรหาใครก็ได้มาประกันตัว ฉันตอบว่าไม่มี ไม่รู้จะโทรหาใคร เขาบอกว่าโทรเถอะ โทรหาสักคน เพราะคิดว่าฉันทนอยู่ในคุกไม่ได้หรอก ถ้าไม่ประกันตัวคืนนี้ พรุ่งนี้ต้องส่งตัวไปเรือนจำ ลักษณะอย่างฉันไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นได้แน่นอน ฉันตัดสินใจโทรหารุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งรีบทิ้งงานมาประกันตัวให้ทันที หลังสอบถามเรื่องราวกัน รุ่นพี่เตือนว่าให้ระวังและกลับไปตรวจสอบฝ่ายการเงินชื่อคุณแหม่มดีๆ เพราะไม่น่าไว้ใจ เชื่อไหมว่าฉันไม่ได้ทำอย่างรุ่นพี่เตือนไว้อยู่ดี หนึ่งเดือนต่อมา ตำรวจเจ้าของคดีโทรมาตามให้ไปสะสางเรื่องคดีให้จบ ไม่อย่างนั้นจะจับเข้าคุก คุณแหม่มตัดสินใจยอมมาถอนแจ้งความให้ หลังจากต้องขอร้องอยู่นานเป็นสัปดาห์ จนถึงเส้นตายของตำรวจ นั่นทำให้คุณแหม่มยิ่งน่าไว้ใจ และอาจทำให้ฉันต้องเสียเงินให้กับคนคนนี้เพิ่มขึ้นอีก ถ้าคุณแหม่มไม่โทรมาในวันหนึ่ง ขอร้องให้ช่วยบอกทนายของโรงพิมพ์ว่า ที่ผ่านมาฉันยังไม่ได้จ่ายหนี้คืนโรงพิมพ์เลย ถ้าจะนับว่าโง่ ฉันอาจยังโง่ไม่สุด คำขอของคุณแหม่มชวนให้ฉุกคิดว่า ทำไมต้องพูดแบบนั้น ในเมื่อจ่ายหนี้มาตลอด แถมยังถูกตำรวจจับ ต้องไปนั่งในตาราง ถูกพิมพ์ลายนิ้วมือเสียประวัติ คุณแหม่มบอกว่าเงินที่จ่ายมาทั้งหมดหลายแสนมีคนขอยืมไป และสัญญาจะคืนให้ในอีกสามวัน เพื่อมาจ่ายโรงพิมพ์ ถ้าฉันไม่ช่วยพูดแบบนั้นเขาต้องถูกไล่ออก เพราะโรงพิมพ์ต้องคิดว่าเขามีส่วนเรื่องเงินก้อนนี้หายไป ฉันไม่ได้เชื่อคุณแหม่มแล้ว แต่แกล้งรับปากไปว่าจะพูดกับทนายแบบนั้นให้ ถ้าพรุ่งนี้เช้าคุณแหม่มทำสำเนาบัตรประชาชน ลงชื่อและเขียนกำกับว่า ฉันจ่ายเงินไปให้แล้วทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งคุณแหม่มยอม รุ่งขึ้นฉันไปพบคุณแหม่ม รับสำเนาบัตรมา พอเดินออกจากโรงพิมพ์ ฉันโทรหารุ่นพี่อีกคนให้ต่อสายหาเจ้าของโรงพิมพ์ทันที นัดออกมาดูหลักฐานว่า ฉันจ่ายหนี้แต่ถูกคุณแหม่มโกง บ่ายวันนั้นฉันเล่าเรื่องราวให้เจ้าของโรงพิมพ์และทนายฟัง เอาเอกสารจากคุณแหม่ม และใบถอนแจ้งความที่มีชื่อคุณแหม่มชัดเจนให้ดู โรงพิมพ์จะจัดการกับผู้หญิงคนนั้นยังไงฉันไม่สนใจ แต่เหตุการณ์นี้มาซ้ำเติมให้รู้สึกเสื่อมศรัทธากับมนุษย์อีกครั้ง การเสื่อมศรัทธามันลึกยิ่งกว่าความเศร้า มันรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ต่อไปท่ามกลางผู้คน ก็ไร้ซึ่งความไว้วางใจ เราจะโดนทำร้ายอีกเมื่อไหร่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอย่าอยู่เลย ตายซะดีกว่า ทั้งที่หยุดยาและคิดว่าตัวเองหายจากโรคซึมเศร้าไปนานแล้ว คืนนั้นอาการต่างๆก็กลับมา ฉันนอนร้องไห้อย่างหนัก หดหู่จนไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ตัดสินใจออกจากบ้านตอนเกือบสามทุ่ม จำได้ว่ามีโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งอยู่ในซอยที่เคยเช่าเปิดบริษัท ตั้งใจจะฆ่าตัวตายในโรงแรม น่าจะได้ตายสมใจ เพราะกว่าคนจะมาเจอในวันพรุ่งนี้คงตายสนิทแล้วจริงๆ ฉันนอนนิ่งบนเตียง คิดว่ายาที่กำลังจะกินคงทำให้เราหลับแล้วตายไปเลย พอดีมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นโทรศัพท์จากเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง เราไม่ได้เจอกันมานาน เขาจับได้ว่าฉันร้องไห้อยู่ เลยพูดอะไรหลายอย่างให้ผ่อนคลายลง ก่อนพูดให้เปิดใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง รุ่นพี่บอกว่าอย่าเพิ่งตายให้มาอยู่ด้วยกัน อาทิตย์หน้าขึ้นเหนือไปเจอเขาเลย ไปลองใช้ชีวิตในที่ใหม่ ย้ายต้นไม้ต้นเดิมไปปลูกในดินใหม่ มันอาจเติบโตงอกงามได้ และอย่างน้อยมีเขาอยู่ด้วย ฉันก็ไม่ต้องรู้สึกว่าอยู่คนเดียว การพูดคุยได้รับกำลังใจ ฉันคิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับผู้ป่วยซึมเศร้า แต่การพูดคุยนั้นต้องทำให้รู้สึกถึงความเข้าอกเข้าใจจริงๆ บางครั้งไม่จำเป็นต้องพูดถึงอาการที่กำลังเป็นอยู่ ไม่ต้องถามว่าดีขึ้นไหม ไม่ต้องแสดงความเห็นใจหรือสงสาร สำหรับฉัน ความเห็นใจสงสารยิ่งทำให้แย่ลงไปอีก แค่ชวนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ โดยเฉพาะเรื่องในความสนใจของผู้ป่วย มันจะช่วยให้สถานการณ์และความรู้สึกต่างๆดีขึ้น นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันเรียนรู้จากการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าของตัวเอง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มุมมองของคนที่มองผ่านลูกกรงเข้าไป เห็นคนในห้องขัง กับมุมมองของคนในห้องขัง มองลอดลูกกรงออกมาข้างนอก นี่มันต่างกันมากนะ แม้ว่าทั้งสองฝ่ายอยู่ห่างกันเพียงแค่ลูกกรงกั้นเท่านั้นเอง เคยมีโอกาสได้เข้าคุก ไปในแดนนักโทษประหารและจำคุกตลอดชีวิต เพื่อสังเกตการโครงการศิลปะในคุกให้อาจารย์ท่านหนึ่ง ก่อนเข้าไปในนั้น เราเคยคิดว่าการลงโทษคนทำความผิด ด้วยการขังคุก ดูไม่สาสมแก่ความผิดของบางคน พวกฆาตกรฆ่าคน นักโทษข่มขืน หรือค้ายาเสพติด น่าโดนโทษประหารไปเลยดีกว่า จับเข้าคุก อยู่ฟรีกินฟรีสบายจะตาย พอเข้าไปสัมผัสบรรยากาศในคุกแล้วถึงได้รู้ว่า การใช้ชีวิตโดยไร้อิสรภาพนั้นเป็นชีวิตที่แสนทรมาน จึงไม่แปลกว่าคนคุกหลายคนมีอาการซึมเศร้า แม้กระทั่งฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเอง แววตาของคนคุก ไม่เหมือนแววตาคนทั่วไปที่เราเห็นเดินกันตามท้องถนน คนคุกส่วนใหญ่ แววตาไร้ความรู้สึกเย็นชา แฝงด้วยความหวาดระแวงบอกไม่ถูก เราเองก็เคยติดคุก เป็นคุกในจิตใจ กักขังเราไว้โดยมีผู้คุมชื่อความรู้สึก ตอนเป็นโรคซึมเศร้า ชีวิตช่วงนั้นก็เหมือนติดอยู่ในคุก หาทางออกไม่เจอ เรามองลอดลูกกรงออกไปเห็นโลกภายนอก แต่ไม่สามารถพาตัวเองเดินข้ามลูกกรงนั้นออกมา มันเป็นความรู้สึกกลัว งง ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ไม่รู้สึกอยากทำอะไร แม้กระทั่งเดินก็ยังไม่อยากเดิน ชีวิตช่วงนั้นหมดไปกับการนอน นอนและนอน ตื่นขึ้นมาก็มองเพดานนิ่งๆ แบบไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี พอคิดไม่ออกก็นอนต่อ หลับง่ายมาก คิดว่ามันเป็นความสุขเพียงอย่างเดียวในชีวิต ทุกครั้งก่อนหลับตาลงจะอธิษฐานเสมอว่า ขออย่าให้ต้องตื่นขึ้นมาอีกเลย พอเริ่มลากตัวเองออกมาจากถ้ำ ออกมาสูดอากาศข้างนอก ไปเจอผู้คนบ้าง ยังรู้สึกเหมือนมีลูกกรงล้อมรอบตัวอยู่ตลอดเวลา จิตใจมันกำหนดให้ร่างกายและการแสดงออกเปลี่ยนไป จนเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันหลายปีคนหนึ่งพูดว่า ทำไมแววตาเราเหมือนคนไม่ยินดียินร้ายกับอะไร เหมือนคนไม่มีความรู้สึก เราอยากบอกเพื่อนแต่ไม่ได้บอกเขาในวันนั้นว่า ไม่ได้อยากให้ตัวเองเป็นแบบนี้ คนติดคุกอยู่หลังลูกกรงน่ะ มันไม่ได้มีแค่ความรู้สึกกลัวหรือเหงาเท่านั้น ยังรู้สึกสิ้นหวัง มันรุนแรงยิ่งกว่าความผิดหวัง เป็นความรู้สึกที่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือแม้แต่อีกหนึ่งนาทีข้างหน้าจะต้องทำอะไร หรืออยากทำอะไร เป็นความเซ็งยิ่งกว่าความเซ็ง เป็นความเย็นชาที่เย็นชายิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเริ่มอยากแหกคุกซึมเศร้าที่ขังเรามาหลายปีตั้งแต่เมื่อไหร่ จำได้ว่าพยายามอยู่หลายครั้งแล้วก็แพ้ เหมือนพยายามตะกายขึ้นจากก้นเหว อีกเฮือกเดียวจะขึ้นมาได้ แต่ไม่ยอมทำอะไร ปล่อยตัวให้ตกลงไปก้นเหวอีก ทั้งที่มีเพื่อน มีคนหวังดี และให้ความช่วยเหลือหลายคน ช่วยจนเรารู้สึกละอายใจ เพราะไม่สามารถทำอะไรตอบแทนพวกเขาได้เลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เราได้เข้าไปนั่งอยู่หลังลูกกรงจริงๆ แล้วมองลอดออกมา สังเกตความรู้สึกของตัวเอง ความเจ็บ ความเศร้า ความอะไรทุกอย่างที่เคยรู้สึกมาตั้งแต่จำความได้ หลังลูกกรงมีแค่ความเงียบกับความคิด มันไม่ได้เกิดแรงบันดาลใจแรงกล้าอย่างหลายคนคาด แต่ไอ้ความสิ้นหวังเนี่ย บางทีก็มีมุมใช้ได้อยู่เหมือนกัน เพราะพอมันตกลงไปถึงขีดสุดแล้ว มันก็ดีดกลับขึ้นมา ทำให้เราไม่อยากจมกับความรู้สึกบ้าๆพวกนั้นอีกต่อไป แล้วอยู่ดีๆก็หยุดร้องไห้ หยุดฟูมฟาย ตอนเดินผ่านประตูลูกกรงออกมาจึงรู้สึกเฉยมาก ทุกวันนี้ถ้ามีคนถามว่า อยากทำอะไรต่อไป เราจะตอบว่าทำอะไรก็ได้ เพราะใครบางคนยังไม่ให้ตาย เราก็ต้องอยู่ แล้วถ้าอยู่ก็ต้องมีชีวิตอยู่ให้ดี แค่นั้นเอง ที่แน่ๆ เราคงไม่พาตัวเองเดินเข้าไปอยู่ หรือแม้แต่เฉียดคุกนั้นอีกแน่นอน
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks